สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผม skin ปืนนะครับซองยาวแดงกลับมาแล้วทุกคน หรือว่าปืน M1014 นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะกลับมาแบบไหนแล้วหมดเท่าไหร่ไปดูกันครับ มาในส่วนของรังผึ้งนะครับทุกคนค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าตอนที่มันมาแบบแรกๆทุกคนมันมาแบบใครทันยุคแบบหินไอ้นี่ปะเอาหินแปลงร่างมาแลกอะอันนั้นพี่แก้วก็ว่าออกยากอยู่นะทุกคน ซึ่งอันนี้นะครับก็การแลกเปลี่ยนเนาะสีเหลืองนะครับ449โทเค็นสีเขียวนะครับ399โทเค็นนะครับแล้วก็สีขาวแล้วกันหรือเทานะครับ349ส่วนสีแดงเนี่ยพี่แก้วไม่แน่ใจว่ากี่โทเค็นนะคะแต่ว่าพี่แก้วมีสีแดงแล้วเนาะก็ถ้าดู skin นะคะผมสีแดงเนี่ยอัตราในการยิงนะครับบวก2นะครับความเร็ว reload บวก1แล้วก็ magazine ลดลงนะครับสีแดงอยู่ที่499อ๋อสีแดงจะแพงสุดสีแดงจะ499ทุกคน แล้วก็สีเหลืองนะครับก็จะเป็น damage บวก2ระยะบวก1แม่นยำลบ1นะครับสีเขียวระยะบวก2อัตราในการยิงบวก1ความเร็ว reload ลดลงนะครับแล้วก็สีเทาหรือสีขาวนะก็เป็น magazine บวก2 damage บวก1แล้วก็ความเร็ว reload ลดลงถ้าถามก็คือสีแดงเนี่ยน่าจะ work ที่สุดนะครับแล้วก็ลองมาตามเหมือนตามโทเค็นที่เขาเรียงมาเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเขาบอกว่าตู้นี้นะครับ การันตี skin ปืนถาวรทุกๆ150ครั้งนะครับเท่ากับว่างั้นคลิปเนี้ยพี่แก้วจะวางเพชรละกัน พี่แก้วจะวางเพชร 1,500 เพชรนะครับหรือ จนกว่าเขาเรียกอะไรอ่ะให้มันได้ปืนถาวรอ่ะก็คือพี่แก้วจะเอา skin ถาวร1อันละกันเนาะก็คือประมาณ 1,500 เพชรนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า 1,500 เพชรเนี่ยมันจะออกในตู้เป็นสีอะไรนะครับหรือว่าเราจะสามารถได้โทเค็นเนี่ยประมาณเท่าไหร่ละกันนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าทุกคนพี่แก้วนะคะมีเพชรอยู่ที่ 21,197 diamond นะคะผม ป่ะเดี๋ยวเราสุ่มกันเลย มา มี4ออกนะทุกคนต่อครับ โอ้โห ไปต่อ ครั้งที่3ครับ ครั้งที่4แป๊บ ครั้งที่5นี่มาครึ่งทางแล้วนะ <laughs> มาโอ้20ออกอยู่ นี่ครั้งที่5ใช่ไหมทุกคนป่ะครั้งที่6ครั้งที่7ปั๊บ โอ้โหครั้งที่8ปั๊บ ครั้งที่9บึ๊บเรียบร้อยและครั้งที่10ฮะ อ้าวไหนวะ <laughs> ใช่ไหมมันต้อง10 ครั้งปะวะ มัน10 ครั้ง105เดี๋ยวนะอ๋อ พี่แก้วนับเป็นแบบว่า10มันต้องอีกไหมเดี๋ยวก่อนนะ10 ครั้ง มันได้เป็น11หรออ๋อแล้วมีการเกิดการคำนวณเกิดขึ้น เมื่อกี้พี่แก้วคำนวณผิดหรือเปล่า11 ครั้ง150เพชร ทุกคนพี่แก้วคำนวณผิดเองจริงๆขอโทษทีทุกคน คือมันต้องกดประมาณตรงเนี้ยต้องกด10 ครั้งตรงเนี้ยไอ้11 ครั้งตรงเนี้ยทั้งหมดประมาณ14 ครั้งนะเท่ากับพี่แก้วขาดอีก4 ครั้งตอนแรกพี่แก้วเข้าใจว่ามันกดแค่นี้คำนวณผิดนิดหน่อยโดนอ่ะ ครั้งที่3 4และอันเนี้ยน่าจะได้แล้วล่ะ นี่ไงโอ้โหได้ skin ซ้ำถ้าได้ skin ซ้ำทุกคน มันจะ อะไรนะ ได้เป็น บัตรเหรอ5 บัตรเหรอแป๊บนึง พี่แก้วดูก่อนพี่แก้วก็ยังไม่เคยสุ่มแบบได้ skin ซ้ำนะ มันได้เป็นบัตรแดงมาทุกคนถ้าสำหรับพี่แก้วนะถ้ามันเอามาแลกเป็นโทเค็นตรงเนี้ยมันจะ work กว่านะเพราะว่าบัตรแดงมันคือตรงไหนรู้ไหมทุกคน มันคือ ตรงไหนนะเดี๋ยวนะ บัตรแดงนี่มันคืออันนี้ทุกคนและพี่แก้วอ่ะถ้าเราได้ปืนซ้ำที่เรามีแล้วทุกคน มันไม่คุ้มเลยเพราะว่าพี่แก้วได้มา5 ใบใช่ไหม5 ใบอ่ะเนี่ยเราเอามาแลกเป็นของพวกเนี้ยซึ่ง มันไม่ดีต่อใจมากๆเลย <laughs> สำหรับพี่แก้วนะพี่แก้วว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะถ้าแบบได้ปืนซ้ำอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าสุ่มให้น้องๆดูแล้วกันนะครับเท่ากับว่า กิจกรรมนี้ พี่แก้วนะครับเป็นการันตีปืนนะครับผม1 skin เนาะแต่ว่าได้ปืนที่พี่แก้วมีแล้วนะครับ เท่ากับว่าปืนซ้ำจะได้เป็นตัวแดงเมื่อกี้พี่แก้วได้มา5ใบเนาะแล้วก็ได้โทเค็นมาทั้งหมด362โทเค็น ถ้าเอาจริงๆพี่แก้วก็ได้ skin 1อันนั้นเนี่ยเป็นสีเนี้ย งั้นพี่แก้วแลกเลยแล้วกันเนาะอ่ะพี่แก้วแลกเป็นสีนี้เลยแล้วกัน บทสรุปของคลิปนี้นะครับสำหรับพี่แก้วว่ามันไม่คุ้ม <laughs> 1,000 เท่าไหร่นะ1ตีถ้าตีถ้วนๆก็ 1,500 เพชรเนาะได้เป็น skin ปืนสีเทาๆหรือว่าสีขาวตัวนี้นะครับ1อันแล้วก็เป็นปืนสีแดงที่มันซ้ำ1อันนะครับผมก็ใครดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะผมแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยถือว่ามาสุ่มให้ดูละกันนะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะผมสำหรับวันนี้พี่แก้วขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย
I'm living my nightmare. It is a monster. It's in my